คราวที่แล้วนะเราได้สูตรอันนี้นะคะ ขึ้นมาใหม่อีกสี่สูตร เดี๋ยวเราจะเอาสูตรนี้นะคะ ไปทำต่อนะคะ นี่เนื่องจากสูตรนี้ sin a บวก b บวก sin a ลบ b เท่ากับสอง sin a cos b นะคะ ทีนี้ถ้าครูให้ a บวก b ตรงนี้ค่ะเป็นอัลฟานะคะ เราจะตั้งชื่อว่าเป็นสมการที่หนึ่ง แล้วก็ให้ a ลบ b ตรงนี้นะคะ เป็นเบต้า ตั้งชื่อเป็นสมการที่สอง ให้หนูเอาสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองบวกกันนะคะ อันนี้ก็จับบวกกันได้เป็น สอง เอ บวก b ลบ b ก็หายไปนะคะ แล้วก็อัลฟาบวกเบต้านั่นเอง หลังจากนั้นก็ย้ายข้างค่ะ ก็จะกลายเป็น a เท่ากับอัลฟาบวกเบต้าส่วนสอง ต่อไปครูจะเอาสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองลบกันนะคะ ทีนี้พอลบกัน a ลบ a ก็จะหายไปค่ะ บวก b ลบลบ b นะคะ ก็จะกลายเป็น สอง b แล้วก็อัลฟาลบเบต้านะคะ ย้ายข้างให้เหลือสองอย่างเดียว เอ้ยเหลือ b อย่างเดียวก็จะเป็น b เท่ากับอัลฟาลบเบต้าส่วนสองนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยจากความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราได้ว่าจากสูตรเดิมคือสูตรข้างบนนี้ ครูทำการเปลี่ยนนะนะ sin a บวก b a บวก b คืออัลฟาครูก็จะกลายเป็น sin อัลฟาบวกด้วย sin a ลบ b a ลบ b คือเบต้าครูก็จะได้เป็นบวกด้วย sin เบต้านะคะ ได้เป็นแบบนี้ มีค่าเท่ากับสองคูณกับ sin a แต่ a ของเราที่เราจัดรูปใหม่ได้เป็นตัวนี้ค่ะ ก็แทนค่าลงไปนะคะ แล้วก็คูณกับ cos b ค่ะ ซึ่ง b ของเราคือตัวนี้นะคะ แล้วก็แทนค่าลงไป จะได้ออกมาเป็นสูตรใหม่แบบนี้นะคะ ถ้าเราเนี่ยใช้สูตรอื่นๆ เอามาในมาเอามาทำในทำนองเดียวกันนะคะ เราก็จะได้สูตรเพิ่มขึ้นมานะคะ เป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ มีหลายสูตรด้วยกันเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองเอาไปใช้ดูแล้วกันเนาะ อ่าตัวอย่างที่สิบห้านะคะ จงหาค่าของไซน์เจ็ดสิบห้าองศาบวกไซน์สิบห้าองศาค่ะ เราก็จะใช้เป็นสูตรไซน์อัลฟาบวกเบต้านะคะ นี่มันก็จะได้ออกมาเป็นสูตรนี้นั่นเอง โดยที่อัลฟาก็คือเจ็ดสิบห้าองศา แล้วก็เบต้าก็คือสิบห้าองศาค่ะ หนูก็แทนค่าใส่ลงไปนะคะเจ็ดสิบห้าบวกสิบห้านะคะ แล้วก็หารสอง อันนี้ก็เจ็ดสิบห้าลบสิบห้านะคะ หารสอง ก็จะได้ออกมาเป็นตัวนี้นะคะ หลังจากนั้นทำการแทนค่าลงไป ไซน์สี่สิบห้าองศาได้เท่าไหร่คะ รูทสองส่วนสอง คอสสามสิบองศาได้เท่าไหร่คะ รูทสามส่วนสองค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็อันนี้ตัดกันได้นะคะ แล้วก็คูณกัน คำตอบข้อนี้ก็จะเป็นรูทหกส่วนสองค่ะ ตัวอย่างที่สิบหกนะคะ จงหาค่าของ cos สิบเจ็ดพายส่วนสิบสองบวก cos สิบเอ็ดพายส่วนสิบสองค่ะ ก็เป็นสูตร cos บวก cos นะคะ นี่ก็จะได้ออกมาเป็นตัวนี้ หนูก็แทนค่าลงไป อัลฟาก็คือสิบเจ็ดพายส่วนสิบสอง เบต้าก็คือสิบเอ็ดพายส่วนสิบสองค่ะ อ่ะแล้วก็ทำการบวกเลขกันไปนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมหารสองด้วย อันนี้ก็ลบเลขนะคะ แล้วก็หารสองออกมานะคะอ่ะครูก็ได้ออกมาเป็นเจ็ดพายส่วนหกตรงนี้จะกลายเป็นพายส่วนสี่นะคะ ทีนี้ยังจำได้หรือเปล่าเจ็ดพายส่วนหกอยู่ใน quadrant ที่เท่าไหร่คะ อยู่ใน quadrant ที่สาม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่า cos ตรงนี้จะต้องเป็นเครื่องหมายอะไรด้วย เครื่องหมายลบนะคะ ส่วนอันนี้ cos พายส่วนสี่มันอยู่ใน quadrant ที่หนึ่งอยู่แล้วเนาะ อ่ะเจ็ดพายส่วนหกพายส่วนหกก็คือสามสิบองศานะคะ cos สามสิบองศาก็ได้เป็น root สามส่วนสองแต่มาอยู่ใน quadrant ที่สามหนูต้องทำอะไรด้วย ติดลบด้วยนะคะ แล้วก็ cos พายส่วนสี่พายส่วนสี่ก็คือ root สองส่วนสองนั่นเองค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นตัวนี้นะคะ นี่แล้วก็คูณกัน อันนี้ก็ตัดกันได้ แล้วพอคูณกันคำตอบข้อนี้ก็จะเป็นลบ root หกส่วนสองค่ะ ตัวอย่างถัดไปนะคะ ตัวอย่างที่สิบเจ็ดก็จะนำพาไปสู่สูตรใหม่นั่นเองก็คือเป็นสูตรไซน์สองอัลฟานะคะ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะได้ค่าออกมาเป็นอะไรนะคะ อันนี้ครูบอกว่าจงเขียนไซน์สองอัลฟาในรูปของไซน์อัลฟานะคะ มาไซน์สองอัลฟา สองอัลฟาก็คืออัลฟาบวกกันอยู่กี่ตัวคะสองตัวด้วยกันเนาะ พอมันเป็นไซน์อัลฟาบวกอัลฟา มันก็สามารถกลับไปใช้สูตรไซน์อัลฟาบวกเบต้าได้นะคะไซน์ cos cos ไซน์เครื่องหมายเหมือนเดิม โดยที่ตอนนี้อัลฟาก็คืออัลฟาแต่เบต้าของเราก็เป็นอะไรเหมือนกันเลย เป็นอัลฟาเหมือนกันนะคะ หนูก็ทำการแทนค่าใส่ลงไป ก็คือเลียนแบบจากสูตรด้านบนนะคะ เหมือนกันเลยไหมเนี่ย อันนี้เป็นไซน์อัลฟา cos อัลฟาบวกด้วย cos อัลฟาไซน์อัลฟาจริงๆมันคือตัวเดียวกันเลยนะ แค่มันสลับที่เฉยๆนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็สามารถรวมกันได้ เราก็จะได้เป็นสองไซน์อัลฟา cos อัลฟาค่ะ นี่ก็จะกลายเป็นสูตรไซน์สองอัลฟาเท่ากับสองไซน์อัลฟา cos อัลฟานั่นเองนะคะ ก็คือสองไซน์ cos นี่นะ อ่ะต่อนะคะ ถัดไปตัวอย่างที่สิบแปด มีไซน์สองอัลฟาก็ต้องมาดูที่ cos สองอัลฟาบ้างนะคะสำหรับ cos สองอัลฟามันจะมีด้วยกันทั้งหมดสามสูตรด้วยกันนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าแต่ละสูตรมีอะไรบ้าง มาดูอันแรกก่อน cos สองอัลฟาก็คล้ายๆเดิมเนาะสองอัลฟาก็คืออัลฟาบวกกันสองตัว เราก็ใช้สูตร cos มาทำ cos cos ไซน์ไซน์เครื่องหมายเปลี่ยนนะคะ ก็จะเป็นเครื่องหมายลบ อ่ะตอนนี้อัลฟาก็คืออัลฟาเบต้าก็คืออัลฟาเหมือนกัน หนูก็แทนค่าใส่ลงไปแบบนี้นะคะ cos คูณ cos ได้ cos กำลังสองไซน์คูณไซน์ได้ไซน์กำลังสองค่ะ นี่ก็คือสูตรแรกของเรานะคะ คือสูตรนี้ อันนี้คือสูตร cos สองอัลฟาสูตรแรก มันก็สามารถแปลงไปได้อีกนะ ต่อไปนะคะครูทำการเปลี่ยนตรงนี้ ครูเปลี่ยนไซน์กำลังสองอัลฟาเท่ากับหนึ่งลบ cos กำลังสองอัลฟาตรงนี้มาจากไหน มาจากสูตรนี้ค่ะ cos กำลังสองอัลฟา cos กำลังสองบวกไซน์กำลังสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเอง แต่เราแค่ทำการจัดรูปเนาะ โจทย์ตรงนี้นะเป็นไซน์กำลังสองอัลฟา เพราะฉะนั้นหนูก็ย้าย cos ค่ะ ย้ายข้างไป มันก็จะกลายเป็นหนึ่งลบ cos กำลังสองอัลฟา ก็คือเป็นตัวนี้ แล้วหนูก็ทำการแจกลบหนึ่งแจกลบเข้าไปข้างในนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลบหนึ่ง อันนี้ลบคูณลบมันก็จะกลายเป็นบวก มันก็จะกลายเป็น cos กำลังสองลบหนึ่งบวก cos กำลังสอง cos กำลังสองบวก cos กำลังสองก็จะได้เป็นสอง cos กำลังสองลบหนึ่งนะคะ นี่ก็จะกลายเป็นสูตรที่สองก็คือการเปลี่ยนที่ไซน์กำลังสองให้เป็นหนึ่งลบ cos กำลังสองนะคะ ต่อไปครูเปลี่ยนมั่งเอามาเป็นตัวนี้แทน คราวนี้ครูมาเปลี่ยนข้างหน้านี้ เปลี่ยนตัว cos ตรงนี้แทน เปลี่ยนจาก cos ให้กลายเป็นหนึ่งลบไซน์กำลังสองอัลฟาดูบ้าง ก็คือจาก cos กำลังสองบวกไซน์กำลังสองเท่ากับหนึ่งอยากให้มันเหลือ cos อย่างเดียวครูก็ย้ายไซน์ไปลบนะคะ มันก็จะเป็นหนึ่งลบไซน์กำลังสอง แล้วก็ทำการลบเลขนะคะ ก็จะได้เป็นหนึ่งลบสองมันน่าเหมือนกันนะ ลบสองไซน์กำลังสองอัลฟาค่ะ นี่ก็จะกลายเป็นสูตรที่สามนะคะ ของสูตร cos สองอัลฟาค่ะ ต่อไปมาดูสูตรของ tan ดูบ้างนะคะ tan สองอัลฟาหนูก็แยกเป็นอัลฟากับอัลฟาแบบนี้นะคะ แล้วก็อัลฟาคืออัลฟาเบต้าตรงนี้จะเป็นอัลฟาไปแล้วนะคะ ก็แทนค่าใส่เข้าไป tan อัลฟาบวก tan อัลฟาก็ได้เป็นสอง tan อัลฟาแล้วก็นี้ tan อัลฟาคูณ tan อัลฟาจะได้เป็น tan กำลังสองนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นสูตรนี้ค่ะ มาสรุปสูตรกันนะคะ นี่ก็จะเป็นสูตรของมุมสองเท่านะคะ มีแบบนี้เลย มาเดี๋ยวลองหัดเอาไปใช้กันดูนะ ตัวอย่างที่ ยี่สิบ นะคะกำหนดให้ cos เซตาเท่ากับสามส่วนห้าและไซน์เซตาน้อยกว่าศูนย์จงหาค่าของไซน์สองเซตา cos สองเซตาแล้วก็ tan สองเซตานะคะ หนูว่านี้อยู่ใน quadrant ที่เท่าไหร่โจทย์ข้อนี้ ค่า cos เป็นเครื่องหมายอะไรคะ cos เป็นบวกไซน์หนูเป็นอะไรเนี่ยไซน์ติดลบ เพราะฉะนั้นข้อนี้มันอยู่ใน quadrant ที่ สี่ค่ะ โอเค cos เป็นบวกไซน์เป็นลบนะ อยู่ใน quadrant ที่สี่นะคะ อ่ะ ทีนี้คำนวณค่าเกี่ยวกับพวกไซน์ cos tan พวกนี้เราก็ต้องหาตัวที่เป็น cos เซตากับไซน์เซตาเสียก่อน ข้อนี้โจทย์ให้ cos เซตามาแล้วคือสามส่วนห้าสิ่งที่เราต้องหาเพิ่มก็คือหาไซน์เซตานั่นเองนะคะอ่ะจากเขาให้มาให้ค่า cos cos คือชิดฉาก เพราะฉะนั้นชิดก็คือสามฉากก็คือห้าค่ะ หนูก็เอามาวาดรูปสามเหลี่ยมนะคะ นี่ชิดฉาก ถามว่าด้านนี้รู้ไหม จริงๆมันน่าจะรู้แล้วแหละ เพราะว่าเราก็หามาหลายรอบไปเนาะ มันก็คือได้เท่าไหร่คะสี่นั่นเองนะ แต่ถ้าไม่รู้เราก็ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสเข้าไปนะคะอ่ะได้ออกมาเป็นสี่ทีนี้ไปต่อ เนื่องจากอย่างที่ครูบอกว่าพอมันอยู่ใน quadrant ที่สี่ ไซน์คือข้ามฉากมันคือสี่ส่วนห้าแต่ quadrant ที่สี่ค่าไซน์จะต้องเป็นยังไงด้วย ติดลบด้วยนะคะ ก็จะได้ไซน์เซตาเท่ากับลบสี่ส่วนห้าอ่ะอันนี้เดี๋ยวเราเอาไปใช้ต่อนะ cos เราได้สามส่วนห้าไซน์เราได้ลบสี่ส่วนห้านะคะ มาแทนค่าที่ตัวนี้ไซน์สองเซตานะคะ ได้สองไซน์ cos ก็คูณกันไป ก็จับมันมาคูณกันค่ะคำตอบนะคะ ก็จะได้เป็นลบยี่สิบสี่ส่วนยี่สิบห้าต่อไปนะคะ ข้อที่สองสูตรของ cos ซึ่งมีสามสูตรด้วยกัน หนูก็เลือกใช้นะคะ จะใช้สูตรไหนก็ได้นะคะอ่ะกูเลือกใช้สูตรแรก cos กำลังสองลบไซน์กำลังสองนะคะอ่ะค่า cos เราก็จับมายกกำลังสองแล้วก็ค่าไซน์ก็จับมายกกำลังสองค่ะ แล้วก็ลบกันนะคะคำตอบก็จะได้เป็นลบเจ็ดส่วนยี่สิบห้าค่ะ ต่อไปนะคะทำการหาค่า tan ครูก็มองว่า tan มาจากไซน์ส่วน cos หรือใครจะแทนลงไปในสูตร tan ที่เราหาเมื่อกี้ก็ได้นะคะครูใช้ตัวนี้ไปเพราะว่าเรารู้ทั้งไซน์สองเซตาแล้วก็ cos สองเซตามาแล้วนะคะ หนูก็จับหารกันนะคะ ก็คำตอบก็จะกลายเป็นยี่สิบสี่ส่วนเจ็ดค่ะ อ่ะไปต่อนะคะ ตัวอย่างที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ จงแสดงว่า cos x คูณกับ sin สองเซตาเท่ากับหนึ่งบวก cos สอง x นะคะ มาแปลงร่างกันดีกว่า อันแรกงงไหมเอามาจากไหนเนี่ย นี่ไง ต้องการแสดงว่าฝั่งซ้ายมีค่าเท่ากับฝั่งขวา คือจัดรูปยังไงก็ได้ให้มันกลายเป็นฝั่งขวาให้ได้นะคะ มาดูที่อันนี้ก่อน cos cot cot คือ cos ส่วน sin sin สองเซตาเอ่อ sin สอง x ก็คือสอง sin cos โอเคป่ะครูทำการแปลงร่างได้เป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้พอมาสังเกตสองอันนี้ พวกนี้มันมีใครทำอะไรกันได้ อันนี้มันทำอะไรกันได้ ตัดกันได้ ถูกไหมพอทำการตัดกันเนี่ย เราก็จะได้ข้างบนตรงนี้ค่ะ เหลือเป็นเลขสอง แล้วก็ cos คูณ cos กลายเป็น cos ยกกำลังสองนั่นเองนะคะ พอหลังจากได้แบบนี้ปุ๊บ เราก็ทำการเปลี่ยนค่ะ cos กำลังสองมีค่าเท่ากับหนึ่งลบไซน์กำลังสอง แล้วหลังจากนั้นหนูก็คูณแจกแจงเข้าไปข้างในนะคะ พอเราทำการคูณแจกแจงเข้าไปข้างใน มันก็จะได้เป็นสองลบสองไซน์กำลังสอง x แบบนี้นะคะ อ่ะ ใกล้เหมือนตัวนี้ยัง ใกล้ยัง ตอนนี้เลขหนึ่งยังไม่มานะ แล้วก็ตัว cos สอง x มันยังไม่โผล่มานะคะ มันจะสามารถโผล่มาได้ค่ะ ถ้าเราทำการจัดรูปนิดหน่อยนะคะ อย่างอันเนี้ยสองมันก็คือหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง ไอตัวนี้ครูยังคงที่เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ มันจะมีสูตรของ cos สอง x หรือ cos สองเซตาก็คือได้ออกมาเป็นตัวนี้นะคะ เราก็เอามาเขียนใหม่มันก็จะกลายเป็นหนึ่งบวกด้วย cos สอง x นะคะ ก็สามารถแสดงได้ว่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะคะ ได้เท่ากันแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่ ยี่สิบสอง นะคะ จงเขียนไซน์สามอัลฟานะคะ ทีนี้ลองมาดูกันไซน์สามอัลฟาหลักการพิสูจน์คล้ายๆเดิมนะคะ เราก็แยกออกมาเป็นสองอัลฟาบวกกับอัลฟาซะก่อน แล้วก็ใช้สูตรไซน์บวกนะคะไซน์คอสคอสไซน์เครื่องหมายเหมือนเดิม โดยที่อัลฟาก็คือสองอัลฟาแล้วก็เบต้าคืออัลฟานะคะ หนูก็แทนค่าใส่เข้าไป พอแทนค่าใส่เข้าไปปุ๊บ เราพยายามจัดให้มันเป็นให้ให้มุมตรงนี้เหลือแค่อัลฟาพอนะคะ เพราะว่าโจทย์ให้จัดรูปอยู่แค่มุมตรงนี้เป็นอัลฟาก็ใช้สูตรค่ะไซน์สองอัลฟาก็คือสองไซน์คอส ส่วนตัวนี้นะครูใช้ครูเลือกใช้เป็นสูตรหนึ่งลบสองไซน์กำลังสองอัลฟานะคะ ตรงนี้ cos อัลฟาคูณ cos อัลฟาเดี๋ยวตรงนี้มันจะกลายเป็น cos กำลังสองแล้วก็อันนี้สามารถคูณแจกแจงเข้ามาข้างในได้นะคะ อันนี้ครูก็คูณแจกเข้ามา คูณแจกเข้ามา อันนี้พอแจกแจงเข้ามาก็จะกลายเป็นไซน์อัลฟาแล้วก็ลบสองไซน์กำลังสองคูณไซน์กำลังหนึ่งก็ได้เป็นไซน์กำลังสามนะคะ สังเกตบรรทัดนี้ทุกคนเป็นไซน์หมด มีสิ่งแปลกปลอมมาตัวหนึ่งคือตัวนี้เป็น cos กำลังสองเราก็จะเปลี่ยน cos กำลังสองให้เป็นไซน์ค่ะ cos กำลังสองมีค่าเท่ากับหนึ่งลบไซน์กำลังสองนั่นเอง พอเราทำการเปลี่ยนออกมาเป็นตัวนี้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยหนูก็คูณตัวนี้นะคะ เข้าไปข้างในวงเล็บนะ คูณแจกแจงเข้าไปข้างในนะคะสองไซน์อัลฟาคูณหนึ่งได้สองไซน์อัลฟาแล้วก็ลบด้วยไซน์คูณไซน์กำลังสองตัวนี้ก็จะกลายเป็นไซน์กำลังสามนะคะ เป็นสองไซน์กำลังสามอัลฟาข้างหลังตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้มันมีบางอันที่หน้าตาเหมือนกันเราเอามารวมกันได้ ตัวนี้กับตัวนี้รวมกันจะเป็นสามไซน์อัลฟาแล้วก็อันนี้กับอันนี้นะคะ รวมกันจะกลายเป็นลบสี่ไซน์กำลังสามอัลฟาค่ะ นี่เราก็จะได้สูตรไซน์สามอัลฟานะคะ เป็นแบบนี้เลย ทีนี้ก็จบเรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิตินะคะ ของผลบวกผลต่างของจำนวนจริงหรือมุมนะคะ ถ้าตรงไหนที่ไม่เข้าใจนักเรียนย้อนกลับไปดูในคลิปก็ได้ หรือถ้าไม่เข้าใจจริงๆเนี่ยสามารถสอบถามกับครูมดก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ ตรงไหนที่พูดผิดหรือยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ